สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาอีกแล้ว มาเบิ่งขั้นตอนการปลูกอันนี้นะครับ ตามสไตล์โบ้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง ปุ๋ยคอกได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมดินพี่น้อง ก้นหลุมไว้ เอาต้นไม้ไปย้ายไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมแล้ว ร้อนเป็นร้อนมื้อนี้พี่น้อง แดดบักคักนะครับ เตรียมตัว มาเด้อผู้ใดสิมาปลูกซอยพี่น้องเรานะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิปลูกซอย มาเบิ่งอันแรกพี่น้องใกล้เถียงปลูกอันนี้ซะก่อนนะครับ ว่าจะปลูกดอกมะลิไว้อยู่ใกล้เถียงมันจั่งหอมซั้นเดะ ก็เลยสิเอาอั่นใส่ปุ๋ยคอกลงไปซะก่อนพี่น้อง ปุ๋ย ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ปุ๋ยขี้งัวธรรมชาติ รองก้นลงไปจักหน่อยซะก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่าดินมันดินใหม่ ปรับให้มันงามจักหน่อยนะครับ อันดับแรกแน่นอนอีหลากอีเลียจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตามสไตล์โบ้ ดอกมะลินะครับ ต้นพันธุ์ดอกมะลิก่อน เอาไว้มันหอม ค่อยมาเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย ลมเย็นค่อยๆ แต่ว่าหั้นแดด ปลูกลงไปเลยนะครับบัดนี้ ถมกันพี่น้อง เสียมก็เสียมซื้อใหม่ มาท่าเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสวนมะลิสิหอมส่ำใด นี่ ดินมันแห้งสิได้เอานั่นมาโปะอยู่พี่น้อง เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นนะครับสำหรับต้นดอกมะลิพี่น้องเรา ปลูกต่อบัดนี้ <laughs> พาพี่น้องลุยต่อนะครับ ใส่ละเสียม บรรยากาศพี่น้องเอ้ยนะครับ ที่แรกก็เอาบักกะจกนั่นแหละพี่น้อง เอาจอบขุดไว้แล้ว แต่ว่า เอา เอาอั่น อั่น เสียม อั่น คลุกอีกรอบหนึ่งให้มันดินมันแตกกันนะครับพี่น้อง ให้ดินมันแตกกันพี่น้อง ต้นที่สองนะครับ ผ่านไป มาดูกันว่ามันจะเจริญงอกงามเป็นแบบใดบ้างนะครับสำหรับต้นนี้ ดอกมะลิสองต้นแรก เอาว่าหั้นนั้นน้าเพิ่นขี่รถมาเพิ่นจอดถามปลูกอิหยังแหน่ว่าซั้น จักสิตอบจั่งใดมันหลายอย่าง ก็เลยบ่รู้ว่าสิตอบอิหยังก่อนดีมันหลายอย่างปลูกนะครับ ค่อยปลูกไปเนาะพี่น้องมื้อละเล็กละน้อยเดี๋ยวมันก็สิเป็นรูปเป็นร่างเอง ปลูกไว้สั่วมันสิใหญ่แหมพี่น้อง คิดว่า เรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งต้นนะครับ พี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งอันต่อไปว่าสิเป็นต้นอิหยังบัดนี้ ต่อไปมาปลูกอันนี้พี่น้องบัดนี้ ปลูกผักขานะครับ ผักขาหรือว่าชะอม ปลูกต้นมะขาพี่น้องบัดนี้ หลายต้นอยู่ นี่ ซื้อต้นพันธุ์มันมา ปลูก ปลูกบ่ได้หลักการหยังพี่น้อง ปลูกตามสไตล์เจ้าของ มาเบิ่งว่ามันสิ มันสิเป็นต้นหรือสิเป็นอิหยังให้ ตามสไตล์ ดินมันเหนียวพี่น้อง โอ้ย ดินก่นยากแรงมันเหนียว ก่นดินใส่เอาพี่น้องเอ้ย มันดินแข็งหลาย สองต้นแล้วพี่น้อง รถพ่อเพิ่นมาพี่น้องพ่อเอาของห้างไปไว้ รถพ่อเพิ่นเอาของห้างไปไว้เถียงนา เรียบร้อยพี่น้อง ส่วนสิปลูกได้ต้นหนึ่ง ดินแข็งแรง ต้นต่อไปนะครับพี่น้องบาดนี้โอ้ย ส่วนสิได้แต่ละต้นจนว่าลีลาลีเลีย ก้นดินใส่เอาพี่น้องเอ้ยมันดินแข็งหลาย ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางนี้ส่ง ส่งน้ำแหน่เด้อ <laughs> ส่งน้ำเขียวแหน่เด้อซั้นดอก ปสินอนเสื้อลายๆนอนอยู่นี่บ่แม่นไผเด้อพี่น้อง ผู้มาปลูกผักอยู่นี่ล่ะเป็นลม แดดร้อนโพด อีกหนึ่งต้น ดินเหนียวพี่น้องมันละขุดยาก ดินเหนียวผสมอั่นดินทรายดินล้วน สามดินพู้น นี่ทุบเอาขี้ดินก็ได้ อีกหนึ่งต้นนะครับ พี่น้องลุยต่อกันบัดนี้ โอ้ยบ่มีดินอ่อนเลย ดินแข็งแรงพี่น้อง ถากเอานำหมู่นี้ล่ะ เรียบร้อย สำหรับผักขา งานละเล็กละหน่อยพี่น้อง ต้นมะกรูดอีกนะครับ เราจะปลูกต่อเลย ต้นบักกูด บักกูดบ้านเรา นี่นะครับ เบี้ยบักกูด ปลูกลงไปเลย ต้นที่สองพี่น้อง อีกแค่สองต้น บรรยากาศก่อนสิร่ำลาพี่น้อง สิได้พาพี่น้องเข้าบ้านซะก่อนบัดนี้ ค่ำแล้ว พาพี่น้องไปฟังเพลงซะก่อนมื้อนี้ ต้นบักกูดรดน้ำแล้ว กล้วยกำลังเป็นเบี้ยเป็นพันธุ์ขึ้นมา กำลังขุดทางใต้สระดินมันได้แล้วอยู่ <laughs> อันนี้พี่น้องปลูกใกล้เถียงไว้ดอกไม้นะครับ มีดอกพุด ดอกพุดงาน้อย แล้วก็ดอกมะลินะครับ อันนี้ดอกมะลิ นี่ พุ่นเบี้ยบักพริกอยู่ในน้ำพี่น้อง เบี้ยบักพริกน้อย เอาให้มันอยู่ในน้ำซะก่อน มื้ออื่นจั่งสิมาปลูกบักพริกนะครับ ฝั่งทางนี้เป็นอิหยัง อันนี้หน่อข่า อุ๊ย ลืมหดหน่อข่าพี่น้อง เดี๋ยวหด หดหน่อข่าก่อนจักบาท ลืมหดหน่อข่าซั้นเดะ หดแบบธรรมชาติพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมาย สาหดเลย ครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะครับ นี่ อันนี้เป็นต้นบักส้มโอกับดอกแค ซุมนี้ปลูกไว้ซะก่อนพี่น้อง บ่ทันได้บ่ทันได้หด สิได้ร่ำลาพี่น้องซะก่อนมื้อนี้ เพราะว่า อั่น ชาวสวนเบิดแรงแล้วสิได้ร่ำลาพี่น้อง สิได้พบพ้อกันใหม่มื้ออื่นคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อแลง มื้อแลงไปร้องเพลงสู่กันฟังอยู่เรือนซะก่อนพี่น้องนะครับ ก่อนนอนมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าร่ำลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิดแรงแล้วพี่น้องขอตัว อาบน้ำ กินแนวเย็นๆก่อนพี่น้องเมื่อยเมื่อยเมื่อยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นำไปแล้วพี่น้องไปแล้ว